สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Wilayat News นะครับ ในวันนี้เราก็ยังคงนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ กลุ่มก่อการร้ายดาอิชหรือไอซิสที่กำลังปฏิบัติการอยู่ในประเทศอิรักอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าข่าวสาร ปัจจุบันนี้เองก็กำลังให้ความสนใจเกี่ยวกับการปฏิบัติการของกลุ่มนี้ในประเทศอิรัก ครับไอซิสคือผลลัพธ์ของการนิ่งเฉยกรณีวิกฤตการณ์ในซีเรียของประชาคมโลกนะครับ สำนักข่าวอิรนาหรือ Islamic Republic News Agency ได้รายงานว่านายลัคดาร์ บาร์ฮิมีอดีตทูตพิเศษประจำสหประชาชาติและประจำสันนิบาตอาหรับนะครับของประเทศซีเรียได้กล่าวว่าการปฏิบัติการของกลุ่มติดอาวุธดาอิชหรือไอซิสในประเทศอิรักเวลานี้คือผลลัพธ์จากการปฏิบัติการของกลุ่มติดอาวุธก่อการร้ายในประเทศซีเรีย ที่สำคัญคือผลสะท้อนที่ประชาคมโลกนิ่งนอนใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ความวุ่นวายในซีเรียนะครับสำนักข่าวอิรนายังรายงานเพิ่มเติมว่านายลักดาอดีตทูตพิเศษประจำสหประชาชาติและสันนิบาตอิรักประจำซีเรียนะครับได้กล่าวว่าการปฏิบัติการของกลุ่มดาเอชหรือไอซิสในประเทศอิรักเวลานี้ คือผลลัพธ์ นะครับที่ประชาคมโลกต่างนิ่งนอนใจเกี่ยวกับสถานการณ์และความวุ่นวายต่างๆเพราะว่ากลุ่มดาเอชและไอซิสนี้เคยปฏิบัติการเช่นนี้ในประเทศซีเรียแต่ก็ไม่มีประชาคมชาติอาหรับใดๆที่เข้ามาให้ความสนใจหรือเข้ามาเพ่งเล็งหรือหามาตรการในการกำจัดกลุ่มนี้เนื่องจากว่าประชาคมโลกอาหรับต่างนิ่งเฉยกลุ่มนี้จึงมีการฝักตัวขึ้นในประเทศอื่นและในประเทศอิรักก็เป็นหนึ่งในประเทศที่พวกเขาได้เลือกเพื่อที่จะไปปฏิบัติการสังหารประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ไม่มีผู้ใดที่ยื่นมือเข้ามาขอความช่วยเหลือนะครับในประเทศซีเรียนะครับและนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปประชาคมโลกจะได้เห็นกลุ่มติดอาวุธที่มีจิตใจโหดเหี้ยมผิดมนุษย์มนานี้เข้าไปปฏิบัติการเพิ่มมากขึ้นในประเทศ ซีเรียและอิรัก การปฏิบัติการทุกครั้งที่พวกเขาจะปรารถนากระทำก็คือความโหดร้ายและความป่าเถื่อนต่างๆนี่คือเป็นคำพูดนะครับของอดีตทูตสหประชาชาติประจำประเทศซีเรียนะครับครับและข่าวต่อไปนะครับเบื้องหลังนะครับของผู้ที่ฝึกอาวุธให้กลุ่มไอซิสก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองในปัจจุบันนี้เองเขาพยายามที่จะบอกว่าเขาต้องการที่จะปราบกลุ่มไอซิสในประเทศอิรักและเขาจะช่วยเหลือนะครับ ให้แก่รัฐบาลของนูรีมาลิกีนะครับเพื่อที่จะปราบกลุ่มกบฏแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ สหรัฐอเมริกาแอบฝึกอาวุธให้กลุ่มไอซิสในประเทศจอร์แดนมาตั้งแต่อดีตนะครับ สำนักข่าวในภาษาอาหรับนะครับ ในเว็บเอลฟาได้รายงานจากข้อมูลนายทหารระดับสูงคนหนึ่งของจอร์แดนว่าสหรัฐอเมริกานะครับแอบเข้ามาฝึกอาวุธให้กับกลุ่มติดอาวุธดาอิชหรือไอซิสในฐานลับแห่งหนึ่งนะครับของประเทศจอร์แดนซึ่งเป็นการปฏิบัติการลับของสหรัฐอเมริกาในการช่วยเหลือที่จะฝึกการต่อสู้อาวุธให้กับกลุ่มกบฏในประเทศซีเรียนะครับ ข่าวเว็บไซต์ภาคภาษาอาหรับนี้ได้อ้างข้อมูลจากนายทหารระดับสูงคนหนึ่งนะครับและมีการยืนยันนะครับซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลที่สำนักข่าว World Net Daily ของสหรัฐได้เปิดเผยข้อมูลเช่นเดียวกันเมื่อปี 2012 ว่าตุรกีและจอร์แดนคือสถานที่ฝึกฝนการต่อสู้และฝึกอาวุธให้กับกลุ่มกบฏซีเรียของสหรัฐโดยเฉพาะในจอร์แดนเจ้าหน้าที่ของสหรัฐอเมริกานะครับใช้ฐานทัพในเขตพื้นที่อัสซัฟฟารีนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ทะเลทรายที่ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศนี้เป็นสถานที่ฝึกอาวุธให้แก่กลุ่มดังกล่าวดังนั้นปัจจุบันนี้เองถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาต้องการที่จะเข้ามา ช่วยรัฐบาลของนูรีมาลิกีนะครับเพื่อที่จะปราบกลุ่มนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วผู้ที่ให้การช่วยเหลือมาตั้งแต่อดีตผู้ที่สร้างกลุ่มดาอิช หรือไอซิสขึ้นมาตั้งแต่อดีตก็มาจากสหรัฐอเมริกานั่นเองดังนั้น เราจะต้องไปติดตามต่อครับว่าสถานการณ์อันนี้สหรัฐอเมริกาจะหาทางออกเช่นไรเหมือนกับที่เขาเคยสร้างซัดดัมขึ้นมาและเขาจะปราบซัดดัมเองอีกด้วยหรือเปล่านะครับ คราวนี้ไปดูข่าวต่อไปนะครับ หลังจากที่สถานการณ์มันได้ <coughs> บานปลายไปในหลายๆประเทศด้วยกันประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ถูกสังหารลงจากกลุ่มนี้ในประเทศอิรักนะครับได้สร้างความหดหู่ใจแก่พี่น้องประชาคมโลกเป็นอย่างมากไม่ว่าเขาจะอยู่ในศาสนาหรือนิกายใดดังนั้นประชาชนนะครับในประเทศต่างๆจึงลุกฮือขึ้นต่อสู้และประท้วงนะครับ ต่อการบิดเบือนเหตุการณ์ต่างๆในประเทศอิรักเพราะปัจจุบันนี้เองสื่อต่างๆกำลังฉวยโอกาสเพื่อที่จะหยิบยกว่าการต่อสู้ในประเทศอิรักคือสงครามระหว่างนิกายชีอะห์และนิกายซุนนีซึ่งในความเป็นจริงแล้วกลุ่มดาเอชนั้นไม่ใช่เป็นผู้ที่อยู่ในนิกายซุนนีแต่อย่างใดแต่เขาเป็นพวกกลุ่มวะฮาบีตักฟีรีนิยมความรุนแรงและป่าเถื่อนในการสังหารผู้บริสุทธิ์จึงมีชาวอิรักประท้วง BBC นะครับณกรุงลอนดอนกรณีบิดเบือนเหตุการณ์ที่อิรักและแจ้งว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือสงครามระหว่างชีอะห์และซุนนี ชาวอิรักที่อาศัยอยู่ในกรุงลอนดอนนะครับประเทศอังกฤษได้รวมตัวกันประท้วงหน้าสำนักงาน BBC สื่อชื่อดังของโลกนะครับกรณีสำนักข่าว BBC เสนอข่าวบิดเบือนต่อความเป็นจริงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศอิรักว่าเป็นการทำสงครามระหว่างนิกายอิสลามนะครับคือนิกายซุนนีและชีอะห์ครับท่านผู้ชมครับในประเทศ อิรักนะครับมีประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามมามากมีมากกว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ประชาชนส่วนใหญ่นะครับคือเป็นประชาชนพี่น้อง มุสลิมนิกายชีอะห์และมีประชาชนอีกประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นพี่น้องมุสลิมนิกายซุนนีดังนั้นชาติมหาอำนาจต้องการที่จะสร้าง นะครับ ประเด็นความขัดแย้งทางด้านนิกายให้เกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางเขาได้หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาต้องการที่จะทำให้ตะวันออกกลางนั้นเกิดความรุนแรงทางด้านนิกายจนนำไปสู่การต่อสู้และเผชิญหน้ากันระหว่างพี่น้องชีอะห์และพี่น้องซุนนีสหรัฐอเมริกาเองต้องการที่จะให้มุสลิมหันหน้าเข้าหากันและต่อสู้ฆ่าฟันกันโดยที่จะทำให้ยุทธศาสตร์อันนี้วางอยู่ในประเทศมุสลิมและมุสลิมต่างๆก็จะหลงลืมถึงปัญหาและปัจจัยหลักที่เขาจะต้องต่อสู้กับชาติมหาอำนาจโดยเฉพาะอิสราเอลผู้ที่ยึดครองแผ่นดินปาเลสไตน์ดังนั้นหนึ่งในเกมการเมืองของสหรัฐอเมริกาจึงต้องการที่จะให้มุสลิมนั้นต่อสู้และฆ่าฟันต่อกันและหนึ่งในประเทศที่เป็นแบบอย่างอันนี้ในอดีตก็คือการต่อสู้ตั้งแต่อดีตของซีเรียจนถึงปัจจุบันและเขาพยายามที่จะหยิบยกให้รู้ว่าสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศซีเรียที่มาจากกลุ่มกบฏและผู้สนับสนุนรัฐบาลบาชาร์อาซาดเป็นสงครามระหว่างนิกายชีอะห์และซุนนีจนมีสื่อบางฉบับและสื่อบางสื่อในประเทศไทยเองและพี่น้องมุสลิมบางกลุ่มที่นิยมความรุนแรงก็นำประเด็นนี้หยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นและเป็นวาระแห่งความนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างพี่น้องชีอะห์และซุนนีในประเทศไทยดังนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศอิรักสหรัฐอเมริกาก็ต้องการที่จะใช้แผนอันนี้เพื่อที่จะปลุกระดมมวลชนของทั้งสองฝ่ายทั้งพี่น้องซุนนีและพี่น้องชีอะห์ให้เกิดการห้ำหั่นต่อกันและให้เกิดการต่อสู้ต่อกันดังนั้นก็จะมีประชาชนอยู่อีกจำนวนหนึ่งที่ทราบถึงแผนการอันชั่วร้ายอันนี้ลุกขึ้นมาและประณามสหรัฐอเมริกาและสื่อต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับโดยมีพี่น้องชีอะห์ดังข่าวที่นำเสนอไปได้เข้าไปประท้วงสำนักงาน BBC ประจำกรุงอังกฤษนะฮะประจำกรุงลอนดอนในประเทศอังกฤษเพื่อที่จะแจ้งให้รู้ว่าความแตกแยกทางอิสลามนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศอิรักแต่มาจากการ ปลุกระดมของความชั่วในชาติตะวันตกที่ต้องการให้เข่นฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับและเช่นเดียวกันนะครับสำนักข่าวอันอาลัมนะครับก็รายงานเมื่อวานนี้ว่าชาวอิรักที่อาศัยอยู่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษได้รวมตัวกันประท้วง สำนักงาน BBC สื่อดังของโลกตะวันตกในการนำเสนอข้อมูลและข่าวสารที่บิดเบือนต่อความเป็นจริงนะครับ และสถานการณ์ในประเทศอิรักยังมีต่อกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ ก่อนลาอย่าลืมไปชมช่วงมุสลิม Global กับมูฮัมหมัดฮุเซนบารักัตสำหรับวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and welcome to Muslim Global. The Islamic State in Iraq and the Levant, or ISIL, is a Sunni jihadist militant group in Iraq and Syria. This insurgent group was launched by Abu Musab al-Zarqawi, an Arab of Jordan descent, and grew in the sectarian tension that followed the U.S. invasion in 2003. Zarqawi had commanded volunteers in Herat, Afghanistan, before fleeing to northern Iraq in 2001. There he joined with Ansar al-Islam, a militant Kurdish separatist movement for whom he led the group's Arab contingent. Analysts say that it was not Al-Qaeda, but in fact this group that was the precursor to AQI, Al-Qaeda in Iraq. AQI fighters were initially drawn from Zarqawi's networks in Pakistan and Afghanistan, and later emerged with recruits from Syria, Iraq, and its neighbors. The group by 2006 was mainly made up of Iraqis. But while the group peaked in 2006 and 2007, in the height of the Iraq sectarian civil war, its ranks were diminished by a counterterrorism campaign by U.S. Special Operation Forces. Zarqawi dispatched numerous suicide bombs throughout Iraq to attack American soldiers and areas with huge concentrations of Shia militants. In 2005, Zarqawi had declared all-out war on Shias in Iraq after the Iraqi government offensive on insurgents in the Sunni town of Tal Afar. He was killed in a targeted killing on June 7, 2006, while attending a private and isolated meeting in a safe house located 8 kilometers outside of Baquba. Well, that is all the time we have for today. I hope you can join us tomorrow as we continue this segment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.